ผมว่าเขาต้องมีผู้หญิงที่ชอบ ฆ่าคนก็เพราะรัก
ตำรวจไม่ใช่จิตแพทย์ ยึดที่หลักฐาน ลงมือ คุณต้องเชื่อใจตำรวจ จับคนร้ายได้แน่นอน
คุณเห็นอะไร ชายหรือหญิง
มองไม่เห็น
คดีนั้นมีผลกระทบต่อเขา
ความรักความแค้นมาจากสมองซีกเดียวกัน
เสี่ยวชงเป็นลูกของฉันกับเดวิด
เมื่อต้องสูญเสียความรัก
นึกว่าฉันโง่เหรอ ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
สัญญาณแห่งรักจะกลายเป็นอารมณ์ด้านลบ เกิดการโจมตี บางคนอาจจะฆ่าคนก็เพราะรัก ห้าปีก่อน นักศึกษาหญิงห้าคนถูกทำร้าย ตายสามคน หนึ่งคนเป็นเจ้าหญิงนิทรา เว้นแต่คุณที่รอดมาได้
ฉันขอร้องอย่าพูดถึงเรื่องในอดีตอีกเลย
หนีก็ช่วยอะไรไม่ได้ เชื่อผมเถอะ ผมช่วยคุณได้
ไม่เอา
ทำไมต้องบังคับเขา
อีกแค่ก้าวเดียวเอง
การปกปิดของเขาถึงขั้นช่ำชองแล้วโรคบุคลิกต่อต้านสังคมอยู่ในขั้นที่เรียกว่าอันตราย
ผู้ที่มีบุคลิกต่อต้านสังคมถูกจัดอยู่ในกลุ่มยอดคนไม่มีความรู้สึกเหมือนคนปกติไม่ต้องรู้สึกละอายใจ
ที่คนเป็นคนก็เพราะมีศีลธรรม รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
นายเป็นจิตแพทย์ไม่ใช่ตำรวจทำให้ทุกคนตายก่อนที่จะพอใจเหรอ
ขอแค่เปิดโปงเขาฉันยอมทำทุกอย่าง
ด้านหน้าคือสวรรค์ด้านหลังคือนรก ขอให้ความจริงมันโหดร้ายและสยองขวัญ
ไม่รู้ความจริง ไม่ยอมหยุดหรอก